ครับเพื่อนๆก็สวัสดีครับใครเข้ามาแล้วฝากเพื่อนๆนะกดไลค์กดติดตามนะครับช่อง ไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับ ครับเพื่อนๆวันนี้เราอยู่ในรายการพระแท้นะเหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญ หลวงพ่อเฮ็นนะครับวัดดอนทองสำหรับเหรียญนี้เป็นเหรียญรุ่นที่2นะครับจัดสร้างราวปี30นะ2530นะครับ ก็จะมีโค้ดตัวนะอยู่บริเวณด้านขวาหลวงพ่อนะ แล้วก็ตัวตัดก็จะยับยาประมาณนี้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามาลงรายละเอียดกันดูโดยการตีกล้องนะ สำหรับเหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีความสวยสดงดงามนะครับเอกลักษณ์ที่เด่นชัดนะเห็นไหมยันสวยงามเลย ความลึกคมชัดหน้าตาหลวงพ่อแกะได้เหมือนแล้วก็สวยมากนะโค้ดก็ตอกลึกคมชัดดีนะครับ เห็นไหม ดูโค้ดเพื่อนๆเห็นไหมการกินเนื้อต่างๆนะ ลักษณะการกินเนื้อแบบนี้ก็มีในพระแท้นะครับตัวนะเห็นไหมครับ เนี่ยเพื่อนๆดูเห็นไหมครับการกินเนื้อที่ลึกลงไปเห็นไหม เพื่อนๆดูบริเวณปลายยันต่างๆนะครับ คมลึกชัดเห็นไหมตัวหนังสือเป็นแท่งเป็นเหลี่ยมเป็นสันขึ้นมาเลย ผิวเหรียญมีความแห้งนะ แล้วเพื่อนๆดูดิการแกะโอ้โห ช่างเขาแกะได้แบบเหมือนหลวงพ่อมากๆเพื่อนๆลองไปเปิดรูปท่านเทียบดูได้เลย แกะได้สวยและเหมือนดูดวงตาเห็นไหมดูเปลือกดวงตา นะดูเส้นรอบเห็นไหมครับนะบริเวณเส้นขอบคมๆวิ่งรอบอีกเส้นหนึ่งนะเพื่อนๆเห็นไหมมีความลึกคมชัดดีแต่เหนือสิ่งอื่นใดเพื่อนๆดูบริเวณใบหน้าท่านเขาแกะได้แบบมีชีวิตเลยนะแกะดวงตานี่เป็นเม็ดเห็นไหม สวยงามมากนะครับผิวเหรียญนี่คมลึกชัด เห็นไหมครับก็มีธรรมชาติความเป็นผิวแห้งๆหิ้งๆอยู่นะครับคือมี คราบฝุ่นเนี่ยตามพื้นผิวเหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับโอ้โหเลื่อนดูการแกะ โอ้แกะได้แบบเข้มขลังสวยงามอะ เหรียญนี้น่าเก็บมากนะครับถือว่าแกะสวย แล้วหลวงพ่อเห็นนั้นเก่งมากนะวัดดอนทองนะครับ เนี่ยดูเห็นไหมหอนกคู่เห็นไหมครับ คือผิวเนี่ยมีความแห้งเดิมมากๆนะครับแล้วก็การแกะเนี่ยมีความลึกคมชัด พอดูไปเนี่ยโอ้โหแท้เลยนะแท้ตาเปล่าเลยพอลงกล้องเนี่ยโอ้โหพอเห็นอย่างนี้แล้วนะเพื่อนๆโอ้โหเช่านะครับแบบนี้ แท้เลยนะผมดูก็ดูโค้ดก้อนนะครับเพื่อนๆถ้าจะแนะนำนะแล้วก็ดูการแกะดวงตาอะไรอย่างเงี้ยเห็นไหมครับมีความลึกคมชัดดี เราก็จะมีโอกาสได้ผ่าแท้สูงกว่าผ่าเกละ คือถ้าเป็นโค้ดตอกเนี่ย เชือดขนมกินได้มีโอกาสแท้สูงนะครับ แต่ว่าไม่ใช่ว่าพระเก๊จะไม่มีโค้ดตอกนะพระเก๊ก็ มีทำเหมือนกันนะครับแต่ว่าก็จะเป็นโค้ดคนละตัวไงไม่สามารถนำโค้ดพระแท้มาตอกได้หรอกก็แค่พยายามทำให้เหมือนนะครับแต่แบบนี้คือการกินเนื้อแล้วลักษณะของพระแล้วเนี่ยแท้แล้วนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างนะ อย่างที่บอกไปครับเพื่อนๆด้านหน้าแท้แล้วด้านหลังก็ต้องแท้ใช่ไหม โหความคมเห็นไหมครับตัวหนังสือด้านหลังก็ขึ้นลึกชัดดีนะครับ เห็นไหมครับเพื่อนๆดูบริเวณผิวด้วยมีความแห้งตึงนะ แบบเนี้ย ปลายันลายยันต่างๆคมลึกชัดทั้งหมดนะครับ เนี่ย เห็นไหมครับ บริเวณยันเห็นไหมร่องยันต่างๆเพื่อนๆดูบริเวณร่องยัน เขาจะลึกเข้าไปข้างในนะครับแล้วผิวเนี่ย ตึงดีจริงๆนะ เป็นซ่าๆแบบนี้ โอกาสก็ไม่มีเกแล้วแหละเราดูด้านหน้าด้านหลังได้ละ โอกาสแท้ก็เกินร้อยไปแล้วแบบนี้นะ เราก็มั่นใจในการเช่าหาอะไรยิ่งขึ้นนะครับ ก็คลิปนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆนะเพื่อนๆก็สามารถนำเหรียญของเพื่อนๆเนี่ยนำมาเทียบดูเลยเพราะว่าผมส่องให้ค่อนข้างชัดมากๆนะครับ เห็นรายละเอียดค่อนข้างทุกส่วนเลยเพื่อนๆก็พิจารณากันได้เลยนะลองหยิบเหรียญเพื่อนๆที่มีหรือว่าเพื่อนๆเคยเห็นเนี่ยลอง จำภาพติดตาไปว่าของแท้ประมาณนี้นะครับแต่ก็ผมก็ไม่ทราบนะว่ามีของเก๊หรือไม่นะแต่แบบนี้ก็แท้ดูง่ายดีก็นำมาให้เพื่อนๆศึกษากันนะครับแล้วก็เป็นเหรียญรุ่นที่2ของท่านด้วยนะเก็บนะ เกิดถัดจากรุ่นแรกมาก็ต้องเป็นรุ่น2ถูกไหม แล้วแกะสวยแบบนี้เก็บได้แน่นอนนะครับ โอ้โหเป็นไงการตัดจับยาแบบนี้นะ นะครับ แต่ที่สิ่งอื่นใดนะด้านหน้าด้านหลังเพียงพอในการพิจารณานะครับ ไม่จำเป็นว่าด้านข้างต้องเหมือนด้วยเพราะว่าถ้าสร้างจำนวนที่เยอะเนี่ย ก็มีหลายตัวตัดได้แต่ว่าด้านหน้าด้านหลังเนี่ยขอให้มีความลึกคมชัดไว้ก่อน เรื่องบล็อกอะไรก็อีกทีนึงแต่ว่าถ้าเป็นบล็อกนี้เหรียญนี้แท้นะครับผมดูแท้ โค้ดก็เป็นโค้ดตอกด้วยแบบนี้ก็แท้ดูง่ายนะครับเพื่อนๆก็สามารถศึกษาได้เลยแบบนี้แท้อย่างแน่นอน โอเคนะครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้ก็ไว้ประมาณนี้นะครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์แก่เพื่อนๆที่มาศึกษาไม่มากก็น้อยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ